เที
สวัส่ดีครับก่อนครับกี้
ยว บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณครับ
บาย
ว้าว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 สวนแคนตัสสวนแคนตัสโอ้โหมีหลายสายพันธุ์มาก สุดยอดสุดยอด
พี่ต้อง ใหม่
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ด้วยนะครับ สุขดีแท้ มีความแทมแทมแทม นี่โอ้โห นี่ต้นแคนตัสต้นตะบองเพชรนะครับ ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ข้างในก็จะเป็นสวนทุเรียนนะฮะ สวนผลไม้
พี่ต้อง ใหม่
ทางไปสวนแคนตัสตะบองเพชร สวยมากนะครับบรรยากาศ
ดิน
ไหน
วิว
ไหนแค
วิว
ดินนี้
ทตัส
พันล้านเลยนะฮะ
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง
ไหนแคทตัส
สุดยอดเลย
ดินนี้จะ ใช้ปลูกได้ทุกอย่าง
ทั้งสวนยางสวนผลไม้สวน
เออจะถึงครับ
อีกหนึ่งจุดสองกิโล
ไอ้ มันนะฮะ กล้วยอะไรเงี้ยโอ้
เมื่อไหร่ไม่เห็นเจอ ไม่เจอ
บรรยากาศดีมากนะครับ ถือว่า ดูเขาเป็นแปลงใหญ่ยางพาราก็มีนะทีนี้
อะไรยังไม่มี
ทางซ้ายมือก็จะเป็นมันสำปะหลังนะครับ อืม โอ้ต้นทุเรียนปลูกเยอะมากนะครับ เขตกันทรลักษ์ มันจะเป็นดินแดงนะฮะดูถนนก็ยังแดงๆเลยเป็นคอนกรีตนะฮะแต่ว่าถนนมันแดงๆเพราะว่ามันเป็นกระดิน
มายัง
นะครับตอนนี้ก็มากับ
อีกหกร้อย
คุณมิกกี้นะครับคุณมิกกี้พาเที่ยว พามาดูสวนแคนตัส
อย่าลืมติด channel ด้วยนะคะ
นะครับมิกกี้และคุณธนดลนะครับมีช่องตัวเองด้วยนะครับ มิกกี้ Channel
ไหมอ่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ยัง
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับโอ้โห
เออแอนตี้ตอนไหนจะเจอแคทตัส
เจอแล้วครับอีกห้าร้อยเมตร
อืม มานะครับเป็นสวนด้วย สวนยาง โอ้ด้านข้างก็มีกำแพงนะ
ใช่แต่
จะเป็นวัดหรือเปล่านะครับ
เลี้ยวขวา
ถึงแล้วนี่ไง
ไหนแคคตัส
อ้าวไม่ใช่
อืม
ไหนอะแคคตัส ไหนแคคตัสเที่ยวนานแล้ว
นี่ โอ้นั่นไงนั่นไง
โอ้ข้างหน้านะครับทางเข้า
โอ้
ไหน
สงสัยเรามา
ไหนอะ
โอ้ดูรถเยอะแยะเลย
ผิดทางเลย
ไหน
อีกสามร้อยเมตร
อืม
จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นู่นนู่นนู่น
มองข้างหน้าสิครับ
ซึ่ง
สวนไร่วันยังขำ
โอ้ยเกตอบตจานใหญ่
นี่ไงเมื่อกี้เลย
นี่ไงนี่นี่นี่ต้น
นี่แค่ตัดใหญ่
ตัด โอ้โห สวยมาก มันมีหลายพัน นี่ สวยมาก เดี๋ยวพาไปชมในสวนนะครับ ว้าวว้าวว้าวมาถึงแล้วนะครับ สวนแคนตัส นี่นะครับ สวนแคนตัส อยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับสวนแคนตัสหรือสวนตะบองเพชรนะครับ มีหลายผัก สายพันธุ์นะครับ ดูดู สวยมาก ผมก็ไม่รู้นะมีพันธุ์อะไรมั่งนะฮะ เขาทำแล้วเขาก็ผลิต ส่ง ไปต่างประเทศนะฮะ นี่เขาก็จะมีมีโรงเพาะโรงอะไรนะฮะ สวยมาก สวยจริงๆเลย ดู สุดยอดว้าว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 สวนแคนตัสสวนแคนตัสโอ้โหมีหลายสายพันธุ์มาก สุดยอดสุดยอด นี่ ไม่รู้พันธุ์อะไรมั่งนะตัวนี้ เรียกพันธุ์อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน สวยมาก ทั้งซ้ายทั้งขวาโอ้ ดูดูมองไปทางนู้นนะฮะ สวยมาก ดู มีหลายพันธุ์อะไรกว้างๆเนี่ยนะฮะ ไปทางนู้น
เดี๋ยวก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งไป มามาเร็วมามา มาเออ
สุดยอดเลยนะครับ สวนแคนตัสหรือสวนตะบองเพชร มาเที่ยวกันเยอะแยะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สวยมาก
<laughs> สวยมากเออ อันนี้ก็จะเป็น โอ้ ด้านหลังก็จะเป็นสวนผลไม้ด้วยนะฮะ ลำไยทุเรียน มาตรฐานจริงๆ ดูดูดูนี่อะไร เป็นสีขาวๆนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสีเขียวๆ ดู คนมาเที่ยวก็เยอะนะครับ สุขดีแท้ ลุงต่ายพาเที่ยว จริงก็น่าจะโอ้โหทางนี้ สุดยอดสุดยอด สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ตัวนี้กำลังปลูกใหม่ ได้ออก ทีวีด้วยนะฮะ ส่งขายต่างประเทศ ดูดูดู สวยมาก โอ้ถ้ามีโดรนนะฮะ โดรนนี่ใส่เพราะมัน มีหลากหลายระดับ สุดยอด อันนี้กำลังเพาะใหม่นะฮะ แถว ครับคุณธนดลมิกกี้พาเที่ยวครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวพามาชมสวนแคนตัสนะครับ
หลายพันเนาะ
สุดยอดสุดยอด เนื้อที่ประมาณสัก สี่ไร่ได้มั้งฮะที่เฉพาะ
สิบสิบ
สิบไร่ฮะสิบไร่ เฉพาะไอ้ปลูกแคนตัสนะครับ ปลูกตะบองเพชร สวนตะบองเพชร แคนตัสนะครับสุดยอดเลยสวยสวยจริงๆยอมรับเลยว่า มันมีหลากหลายระดับชั้นนะครับ โอ้โหสวยจริงๆหลากหลายระดับชั้นนะครับดู ปุ๊บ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 ทางโน้นนี่ยิ่งสูงสูงนะฮะ สูงสูงเลย สวยมากนะครับดูสูงสวยมากเลย ยอด อยู่ที่กันทะลักนะครับว้าย โดนปักเผลอเผลอดูมันเหมือนไม่มี แหลมๆนะฮะแต่มันมีนะฮะดูนะไปโดนนิดเดียวเองเมื่อกี้ โอ้โหปัก นิดนิดได้แผลนิดหน่อย นะครับ ยอดเลยครับ สวนแคนตัส กันทะลัก โอเค ตัวนี้ มันเหมือนเขากวางน่าจะเป็นพันธุ์เขากวางนะ ไม่แน่ใจแต่ว่า จริงๆน่าจะเขียนไว้เนาะ มีชื่อพันธุ์ชื่ออะไรนะครับ อืม สวยๆ เอาไปทำเป็นยาเป็นอะไรด้วยนะฮะ แพงนะฮะแพง ส่งต่างประเทศ สุดยอดเลย อ่าคุณธนดล นะ คุณธนดลมาดูนี่พันธุ์อะไรนี่ พันธุ์เขากวาง คุณธนดลพาเที่ยว ครับสวัสดีครับ โอเคนะครับแล้วก็ ที่พาเที่ยวชมไร่วันยังขำแล้วนะครับชื่อไร่วันยังขำนะครับอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปักหมุดไว้เลยนะครับไร่วันยังขำนะครับ ที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ ครับมาชม อ่าแคนตัสหรือ เราเรียก อ่า ตะบองเพชรนะครับตะบองเพชรนะครับโอเคครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ Subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ด้วยนะครับ สุขดีแท้ มีความเที่ยว บ๊ายบาย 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 ขอบคุณครับ